มาดูตัววัสดุตัว material เนาะของ Saddle กีตาร์ Taylor รุ่น หนึ่งหนึ่งสี่ อี ซึ่งคิดว่าหลายๆรุ่นของตัว Taylor ก็จะใช้ตัวนี้นะ TUSQ TUSQ เขาว่าเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มาทดแทนตัวกระดูก แล้วก็ให้คุณสมบัตินะดีกว่ากระดูกด้วย เพราะว่าบางทีกระดูกเนี่ยข้างในมันความหนาแน่นแต่ละกระดูกที่มาแต่ละแหล่ง มันก็ไม่เหมือนกันแน่นอนเนาะ เพราะมันเป็นสัตว์เนาะ อืม อายุมากอายุน้อยสัตว์ประเภทไหน โอ้ กระดูกมันจะมีความแตกต่างกันมากๆเลยครับ แต่ TUSQ พอมันเป็นวัสดุสังเคราะห์เนี่ย เขาก็สามารถทำออกมาได้อย่างมีเขาเรียกว่ามาตรฐาน คงเส้นคงวา แล้วก็มีความแข็งแรง เออ ที่ต้องมารีวิวที่ไม่ต้องมาบอกเนี่ย เพราะว่า เออ ผมลองใช้ตัว Saddle นี้มาจากกีตาร์หลายยี่ห้อ แล้วก็เอามาเพื่อมาแต่งมาฝนมันนะเนาะ กีตาร์ดีๆที่ใช้ตัว nut saddle ของ TUSQ เนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันมีคุณภาพมากนะ ดีอ่ะ ดีแบบส่วนตัว ให้ความรู้สึกว่าดีกว่ากระดูก <laughs> ถึงตรงนี้บางคนอาจจะเถียงนะ โอ้ย กระดูกดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย เออ ก็อย่างที่ว่ากระดูกมันมีหลาย หลายราคาหลายยี่ห้อหลายเกรด แต่แต่ถามว่าพอได้ได้ทดลองการผ่านมือ น้ำหนัก สัมผัส และที่จะเห็นได้ชัดก็คือตอนที่เราพยายามจะฝนตัว saddle เนี่ยปรับ action ของกีตาร์ฝน saddle เนี่ย ตอนนี้จะเห็นได้ชัดเลยว่าวัสดุแต่ละอย่างนะพลาสติกกระดูก กระดูกแต่ละกีตาร์แต่ละตัวกระดูกที่ซื้อมาจากเว็บ เออรวมถึงตัวที่เป็น Tux หรือตัวอีกยี่ห้อนึงก็ NuBone แต่ผมไม่รู้ว่า NuBone กับไปตัว TUSQ เนี่ยแต่ยังไง แต่คิดว่าตอนนี้ที่ที่ผ่านมือมาเนี่ย แล้ววันนี้เห็นได้ชัดมากคือตัว TUSQ เนี่ย พอเรามาฝนเนี่ยพยายามจะแต่งเลเวลด้วยการขัดถูกระดาษทรายครับ ปกติแล้วอ่ะ ถ้าเอากระดูกมาฝนกับกระดาษทรายหรือพลาสติกมาฝนกับกระดาษทรายเนี่ยแป๊บเดียวเลยนะ กระดาษทรายเบอร์หยาบๆหน่อยฝนฟุบฟุบฟุบไม่กี่ทีนะหาย หายไปแบบ เออเป็นมิลๆได้เลยอ่ะ คือถ้านี่ก็ถ้าฝนแบบ กดแรงๆเป็นร้อยทีนี่ หายเป็นครึ่งอ่ะได้เลยอ่ะ มันจะออกเร็วมากเลยพวกกระดูกที่ขายอยู่ทั่วๆไปครับ แต่ตัว TUSQ ตัวเนี้ย โหอดไม่ได้ที่จะมารีวิวเพราะมันแข็งจริงๆน้ำหนักมันไม่ได้หนักแบบ หนักแบบโห หนักกว่ากระดูกหรือว่าหนักกว่าเหมือนอย่างกับเหล็กไม่ใช่นะ น้ำหนักมันยังไม่ได้มีความ แน่นอนหนักกว่าพลาสติก saddle พลาสติก หนักเหมือนพอๆกับพวก saddle กระดูกทั่วๆไปแต่ความแข็งมันเนี่ยมวลความหนาแน่นมันเนี่ย เออซูมใกล้ๆปึ๊บซูมใกล้ๆ จะเห็นว่าตัวเนื้อในมันเนี่ยมันละเอียดเนียนแน่นไปหมดเลยนะ แล้วตอนที่ฝนกับตัวกระดาษทรายครับ เหนื่อยมาก <laughs> คือปกติแต่ง saddle เนี่ยเอาลงสักสองมิล มิลหนึ่งสองมิลสามมิลเนี่ย แป๊บเดียวผมใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นแหละขัดนะอืม แต่เนี่ยขัดจนเหนื่อยอ่ะจะเอาลงมิลหนึ่งอ่ะคือขัดเป็นร้อยทีอ่ะก็ต้องยอมรับเลยว่าเอ้ย มันมีความหนาแน่นที่ดีมากเลยอ่ะครับมีความแข็งและหนาแน่นดีมาก ก็ก็จะประมาณนี้มาบอกถ้า ได้กีตาร์ที่มี nut saddle ของ TUSQ มาอยู่แล้วอืม ก็ใช้มันไปนะผมว่ามันเป็นตัวที่น่าจะ ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วตัวหนึ่งเนาะอืมแต่ที่สุดแล้วบอกว่าเอ้ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเป็นกระดูกแล้วเสียงดีกว่า ก็ต้องแล้วแต่ความชอบเนาะ แน่นอนว่าวัสดุที่เปลี่ยนไป ก็มีผลกับเสียง การรับเสียงสะท้อนของสายอะไรเงี้ยอืมก็จะประมาณนั้นแต่ถ้า ไม่อะไรผมว่าใช้ของเดิมเนี่ยมันดีอยู่แล้ว มันเป๊ะมากความหนาความกว้าง การ เรียกว่า ชดเชย นะการทำ intonation intonation มาเนี่ย เขาแต่งมาอย่างดีมากเลยนะทุกสายหนึ่งสองสาม สี่ห้าเนี่ยคือคือทำมาอย่าง ค่อนข้างจะละเอียดอ่ะก็ก็งานดีมากฟิตเป๊ะพอดี ไม่มี ให้อะไรให้ขยับเลย และก็ไม่จำเป็นจะต้องยัด ดันลงไปคือมันเป๊ะมาก เรียกว่างาน งานดีอ่ะอืม อันนี้เป็นภาคไฟฟ้าของเขา Expression System ทู ของ Taylor ก็เป็นการฝังตัวระบบไฟฟ้าไว้หลัง Saddle เนาะ อืมนะก็จะมีหกเหลี่ยมเล็กๆปรับได้อีกนะอืม งาน มีรายละเอียดดี ก็ประมาณนี้ครับมาบอกไว้ถ้ามี saddle ของ TUSQ แล้ว ก็ใช้ TUSQ นั่นแหละ แล้วถ้าอยากเปลี่ยนโทนเสียง อืม ผมว่าไปเปลี่ยนที่สายกีตาร์น่าจะโอเคกว่านะ ครับ อืม เพราะว่าตัวไม้หน้า bridge saddle โอเคหมดละ เราไปเปลี่ยนที่ตัวข้างนอกเอา ก็ส่วนตัวก็ประมาณนี้นะ ขอบคุณครับ